เรากำลังอัปเกรดพลังงานของอาการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์เรากำลังดำเนินการดาวน์โหลดเพิ่มเติมที่จักระสมองส่วนบนของเราเพื่อให้ได้รับความสมดุลของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของเราภายในหรือที่เรียกว่าพลังงานหยินหยางของเรานั่นเอง พลังงานของผู้ชายอยู่ที่สมองซีกซ้ายคือหยางซึ่งเป็นพลังงานไฟฟ้ามีอยู่มากมายในโลกเก่าแบบมิติที่สามคือจิตที่เป็นอีโก้อัตตาการคิดสิ่งต่างๆจนอัดแน่นมากมายในหัวนั่นเอง ตอนนี้จิตสำนึกของเราปรับเปลี่ยนขึ้นสู่โลกใหม่มิติที่ห้าและเรากำลังดำเนินการตั้งค่าใหม่เพิ่มเติมของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ความเป็นพระเจ้าในตัวของเราหรือที่เรียกว่าการรวมตัวกับตัวตนที่สูงกว่าซึ่งรวมถึงกระบวนการกระตุ้นพลังสตรีของพระเจ้าอีกครั้งซึ่งพลังงานของผู้หญิงนั้นอยู่ในสมองซีกขวาอีกซีกโลกหนึ่งที่เรียกว่าหยิน ซึ่งเป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อบรรลุความสมดุลของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเราจะต้องเป็นพลังงานของผู้ชายศักดิ์สิทธิ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพลังงานผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิงช่วยให้พลังเข้าไปข้างในและเชื่อมต่อกับหัวใจของเราซึ่งมีจิตสำนึกที่มีหัวใจเป็นศูนย์กลางมากขึ้นไม่ใช่การพูดคุยกับจิตที่เป็นอีโก้หรืออัตตาของสมองซีกซ้ายแบบเก่าอีกต่อไป ให้เรามุ่งเน้นไปที่การสร้างสรรค์มากขึ้นเช่นการร้องเพลงทำงานอดิเรกงานศิลปะการวาดรูปเต้นรำเล่นดนตรีการเขียนโพสต์หรือบทความในเชิงสร้างสรรค์ถ่ายภาพทำกิจกรรมงานอดิเรกที่เราชอบ โดยมุ่งเน้นไปที่สมองซีกขวาหรือมุ่งเน้นไปที่พลังของผู้หญิงอันศักดิ์สิทธิ์ให้มากขึ้นเนื่องจากมันค่อยๆถูกเปิดใช้งานมากยิ่งขึ้นในการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ สิ่งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เราตกอยู่ภาวะซึมเศร้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นผ่านอาการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของความรู้สึกต่างๆอาจมีเสียงหวีดในหูคล้ายเสียงจิ้งหรีดหรืออาการหูดับรู้สึกมีพลังมากขึ้นที่หูข้างขวาและสมองซีกขวา เรากำลังดำเนินการอัปเกรด ดี เอ็น เอ ที่หลับไหลที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ ขยะให้ตื่นขึ้นเป็นการเดินสายไฟใหม่การสอบเทียบใหม่หรือการตั้งค่าใหม่นั่นเองเป็นการรีเซ็ตระบบใหม่ของจักระสมองส่วนบนของเราอย่างแท้จริง อาการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อเข้าสู่โลกใหม่มิติที่ห้าพร้อมกับโลกไกอาอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตัวปวดศีรษะคลื่นไส้อยากอาเจียนเวียนศีรษะนอนไม่ค่อยหลับอาจนอนหลับเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็สะดุ้งตื่นหรือครึ่งหลับครึ่งตื่นหัวใจเต้นแรงเร็วมีอาการเหน็บชาวูบวาบร้อนร้อนหนาวหนาวคล้ายกระแสไฟฟ้าวิ่งตรงฝ่าเท้า อาจมีความฝันแปลกมากมายเบลอเหม่อลอยเหมือนอยู่อีกมิติหรือแยกกายกับจิตชัดเจนน้ำมูกน้ำตาไหลคล้ายง่วงหาวตาพร่ามัวคันตาคันหูคล้ายหูอื้อหรือหูอุดตันมีเสียงแว่วต่างๆหากมีอาการปวดหูอาจเป็นเพราะการอุดตันและเพราะการกินผลิตภัณฑ์จากนมจากสัตว์ก็ด้วยซึ่งไม่เป็นผลดีต่อร่างกายทั้ง สิบสอง ประการของ ดี เอ็น เอ ที่เพิ่มสูงขึ้นของร่างกายแสงคริสตัลการปรับเปลี่ยนนี้เพื่อจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าให้สมดุลกับความถี่ของมิติที่สูงขึ้น ในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ร่างกายแสงที่สว่างของเราจะกระหายน้ำมากขึ้นให้ดื่มน้ำบริสุทธิ์น้ำแร่ธรรมชาติดื่มน้ำให้มากที่สุดสำหรับนมให้ดื่มนมจากพืชเช่นนมอัลมอนด์นมมะม่วงหิมพานต์นมกะทิแบบออร์แกนิกเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะปลอดสารเคมีและไม่มีสารพิษทานผักผลไม้สดหลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์เพราะมีความหนาแน่นสูงไม่เหมาะกับร่างกายแสง ให้สร้างการสั่นสะเทือนสูงเชิงบวกทำสมาธิพักผ่อนให้มากฟังคลื่นเสียงความถี่ สี่ร้อยสามสิบสอง เฮิรตซ์ขึ้นไปออกไปเดินเล่นเชื่อมต่อกับธรรมชาติเพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นธรรมชาติแต่มีประสบการณ์ที่รายล้อมไปด้วยโลกเทียมหรือโลกมายา ดังนั้นให้ล้อมรอบตัวเราด้วยธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์ชื่นชมพืชดอกไม้ต้นไม้ท้องฟ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สัตว์ต่างๆด้วยหัวใจดื่มด่ำกับความงดงามที่เรามีเชื่อมต่อผู้คนที่เดินผ่านด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ให้สัมผัสนี้ช่วยเติมพลังงานและเติมเต็มชีวิตให้กับคุณจดจำแก่นแท้ของคุณว่าคุณมาจากไหนและกำลังจะไปที่ไหนกลับบ้านสู่ความเป็นจิตวิญญาณที่เป็นธรรมชาติจิตเดิมแท้หรือตัวตนที่แท้จริงกลับสู่ธรรมชาติของเราเห็นทุกสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันแผ่ความรักที่ไร้เงื่อนไขออกไปเพราะความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญ โดยบูสเดย์